สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่การเดินทางของผมอีกครั้งครับ Rimroad ริมทางครับผม วันนี้นะครับผมก็ ไม่ได้พาเพื่อนๆนะครับเดินทางไป ออกทริปที่ไหนนะครับ วันนี้ก็วันเป็นเป็นวันที่สิบสองเมษายนแล้วนะครับก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสงกรานต์แล้วนะครับ เพื่อนๆมี plan ที่ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับก็ในช่วงนี้ก็โควิดยังระบาดเยอะอยู่นะฮะก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังตัวกันดีๆครับดูแลกันดีๆด้วยแล้วกันนะครับใครที่กลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับยวดยานพาหนะก็ขับด้วยความระมัดระวังมีสติให้มากๆนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะทำการ service นะครับเจ้าตัวคุณป้า Grandfilano คันนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ประจำนะ วันนี้เนี่ยผมจะมา service ในเรื่องของ สายพานนะครับแล้วก็เม็ดตุ้มนะครับ มีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเยอะแยะนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ในการ service นี่มีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับชุดข้างของ พวกสายพานออโต้ทั้งหลายนะครับ มา อ่านี่ก็เป็นชุด service นะครับสำหรับ ถอดนะฮะ ตัว ชุดข้างนะครับ ก็จะมีตัว จับ เขาเรียกว่าจับอะไรอ่ะผมไม่แน่จับใบพัดจับ จับชามคลัตช์อะไรเนี่ยนะจับคลัตช์นะประมาณกับกระโหลกคลัตช์ไว้ อ่าตัวนี้นะครับสำหรับถอด ตัวกระโหลกคลัตช์ด้วยนะครับแล้วก็ถอดตัวชามได้นะครับ ก็มีพวกไขควงประแจ นะครับตรงนี้ อ่ะ นั่นก็เป็นอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ ที่จะต้อง มีในการที่จะถอดตัว ชุดข้างนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวิธีการถอดมีอะไรบ้างครับ และในชุดข้างของ Grandfilano นะครับ เราจะเป็นที่จะต้องถอดแฟริ่งชิ้นนี้ออกก่อนนะครับ เพื่ออะไรนะฮะเพื่อเราจะถอดฝากรองออกนะฮะเพื่อความง่ายในการ ในการทำงานของเราเองอันที่จริงถ้าเราจะถอดออกหมดเลยก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ถอดตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยครับ ก็จะมีน็อตสองตัวนะฮะ อ่ะ เมื่อเราถอด เสร็จสิ้นปุ๊บนะฮะเราก็ตรงนี้ฮะแล้วก็สไลด์ออกไปทางขวามือแล้วก็ออกได้เลย ก็จะเลอะๆหน่อยนะ อ่าจากนั้นนะครับเราก็จะเห็น บริเวณทั้งหมดนะ เราก็จะถอดตัวนี้ออก โอเคเมื่อเราถอดน็อตออกหมดทุกตัวแล้วนะครับเราก็ทำการดึงเอาฝากรองด้านหน้านี้ออกมานะครับ อ่ะ ก็จะมี กรองด้านในตรงนี้นะฮะ เราก็เอาวางไว้ ก่อนที่เราจะไปถอด ตัวฝาครอบพลาสติกตัวนี้ออกเราต้องถอดคันสตาร์ทออกก่อนนะครับ คันสตาร์ทเป็นเบอร์ หกเหลี่ยมนะฮะ เป็นหกเหลี่ยม ปึ๊บอ่า ครับผม โอเค เราจากนั้นก็ใช้เบอร์สิบนะครับ หมุน ตัว น็อตที่ยึดฝาครอบ แข็งไว้นะครับ และจุดตรงนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะปุ๊บตรง จุดน็อตตรงนี้ เบอร์สิบ มันจะถอดยากนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะติดที่ตัวเนี้ย คือถ้าเรามีตัว T เบอร์สิบที่มันยาวๆมันก็จะคงจะไม่เป็นปัญหานะ นี่ของผมมันก็จะเป็นปัญหาตรงที่มันแบบติดตรงเนี้ย เออ ก็เลยจะต้องที่แบบว่า แง้มอย่างนี้แล้วก็ ฮึบอย่างนี้เดี๋ยวนะ ฮึบยัดเข้าไปอย่างนี้ <laughs> แล้วค่อย หมุนเข้าไปตัวนี้น็อตเบอร์สิบตัวนี้มันจะยาวๆนิดนึงนะเพื่อนๆจะเป็นน็อตที่ยาวที่สุดนะครับตัวนี้ โอเค ได้ครับ ตอนนี้เราก็ถอดแล้วนะครับนี่ฮะที่ผมบอกบอกว่าถอดกรองออกแล้วมันง่ายตรงไหน ง่ายตรงเอาไอ้นี้ออก เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวที่เอาออกง่าย เออ โอเค หลังจากนั้นก็จะเป็นอ่าเบอร์แปดนะครับที่จะ ที่จะเอาออกนะครับเบอร์แปดทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับ ตัวนี้เบอร์แปดทั้งหมดมีแปดตัวนะที่เราจะขันออกแต่ว่าตัวที่หลักๆที่มันจะยากๆหน่อยเลยคือตัวนี้ ผมจะให้ดูข้างด้านด้านในไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม เห็นไหม ไม่น่าจะเห็นนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นี่ตัวนี้ฮะ ตัวด้านในสุดตัวนี้น่ะ คือประแจมันเข้าไม่ได้เพราะมันติดแฟริ่งตรงนี้นะมันติดแฟริ่งตรงนี้ เออ เราก็จะใช้เป็นวิธีการอย่างนี้ครับ ใช้บล็อกนะฮะเบอร์แปดตรงนี้ นะ วางเข้าไปแทนนะวางเข้าไปปุ๊บตรงนี้ เห็นกันไหมหรือยัง เนี่ยผมก็จะใช้บล็อกเบอร์แปด ปุ๊บยัดเข้าไปอย่างนี้ก่อน นะ แล้วผมก็จะใช้ตัว ก้านบล็อกเนี่ย แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปแต่ว่าแหย่ไม่สุดนะแหย่ให้ดู อึ๊บ นะกึบกึบเข้าล็อก อึ๊บอึ๊บ โอเคครับตอนนี้ผมก็ถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถอดน็อตทุกตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะดึงแคร้งออกนะครับ น็อตแคร้งเนี่ยก็จะมีสองขนาดนะครับจะมีสั้นกับยาวเวลาเพื่อนๆถอดก็ดูดีๆนะครับว่าจุดไหน สั้นยาวนะดูดีๆนะตรงนี้สำคัญนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับปกติตรงนี้เนี่ย จะเป็นตัวใบพัดชาม นะครับชามหน้านะครับมันจะมีตัวกรองอยู่ตอนในตัวของผมถอดออกไปออกไปแล้วนะครับ นี่ก็ไม่มีนะ โอเค แล้วเวลาถอดนะครับถ้าเราขยับแล้วมันดึงแล้วมันแน่นมากนะครับให้เรา ให้เราใช้ไอ้ตัวงัดตรงนี้นะ โอ้ โหโดนกล้องเลย <laughs> โอเค งัดแล้วก็มันก็จะพรึบออกมาง่ายๆนะครับแล้วก็ ตัวแข้งก็จะมีตัวประเก็นที่เป็นอลู <laughs> โลหะนะ แผ่นโลหะแบบนี้บางๆนะ เคลือบ ไว้อยู่นะฮะ โอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นสภาพนะฮะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเลย ก็เป็นสภาพภายในของ คุณป้าแกนี่นะครับ ซึ่งผมก็ service เขาบ่อยนะ service เขาบ่อยเหมือนกันนะครับ คือเราไม่ได้ปล่อยให้เขาทรุดโทรมไปตามเวลานะ จากนั้นนะครับ ใช้ตัวก้ามปูตัวนี้นะครับ เห็นไหม เออนี่แหละ เพื่อที่จะจับกับตัว ใบพัดนะครับชามใบพัดตรงนี้จับปุ๊บเข้าไปนะฮะมันจะมีรูอยู่นะ จากนั้นเราก็จะใช้ตัว ล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ถ้าเป็น คุณปู่ที่ทำกับคุณปู่มันจะไม่มี อ่ามันจะไม่มีอันนี้ใช่ไหมฮะไม่มีรูผมก็จะใช้ตัวน็อตรองแทนนะ อ่ะโอเคอันนี้ก็อันนี้ก็จะง่ายหน่อยครับ เมื่อล็อกแน่นแล้วก็ทำการ ปึ๊บขันออกครับ ค่อยๆนะ นี้เราไม่ต้องกระแทกอะไรมากนะปึ๊บแค่นี้ นะครับ หมุนออกได้เลย นี่คือชามในของผมนะ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ไม่ อะไรเลย ไม่ได้ขูดไม่ได้แต่งปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาทดลองในการเรียงเม็ดแบบนี้ดูนะว่ามันจะวิ่งได้ไหมฮะ ปกติผมใส่สามเม็ดคือแบบสามเม็ดแบบว่าเป็นสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยมแบบเป๊ะๆเลย แต่ว่าอันนี้ผมจะลองใส่สี่เม็ดนะฮะ นี่สี่เม็ดอย่างนี้เรียงอย่างนี้เลย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะวิ่งแล้วเป็นยังไงนะฮะ กับสี่เม็ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบนะครับ เข้าไปนะครับ สี่เม็ด ถอดแหวนรอง ตรงนี้ออก เดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ทำการประกอบ แข้งเข้าไปที่เดิมไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็สรุปก็คือใส่สี่เม็ดได้นะครับ แล้วก็เอาแหวน แหวนรองด้านหน้าออกนะครับ แหวนตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดูนะฮะ เรามาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ
ครับและนั่นก็เป็นการวิ่งทดสอบนะครับ ตอนที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ว่าเอาเม็ดใส่สี่เม็ดแล้วเป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมวิ่งได้ประมาณแปดสิบเท่านั้นเองนะฮะสุดแค่นั้นเลยนะฮะแล้วก็มีการกระตุกมีการสะดุดนะฮะของรถด้วยนะฮะแต่พอผมใส่สี่เม็ดปุ๊บก็วิ่งดีขึ้นมานะฮะต้นดีกลางดีปลายดีทันทีนะฮะก็ขึ้นมาถึงเก้าสิบเลยนะครับผมเออก็ถือว่าโอเคนะฮะดีมากๆเลยนะครับผม นี่ขนาดชามเดิมนะยังไม่มีการขูดกันอะไรเลยเดี๋ยวต่อไปถ้ามีการขูดเนี่ยน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับในการ service รถ เจ้าคุณป้าแกรนนี่คันนี้นะครับขอบคุณที่เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ